ตำสวยนะเหรอ
เด็กน้อย40
รู้มึงกูสิวะน่ะ
ตำปูปลาร้า
ไอ40ค่ะ
อันนี้คือตำซั่วเหรอครับ
อันนี้ตำป่า
อ๋อตำป่าเท่าไหร่
ปูปลาเด้อ
ค่ะ
ข้าวเหนียวน้ำ20 บาท
จ้ะ
พกเท่าไหร่ครับ
40จ้า
40 บาทนะครับ
ของเราไหนเหนียวนี่เด็ เดี๋ยวน้อยหน่อยเดี๋ยวเรื่องนี้เขาเรื่องน้อยเนาะ ลาบปลาดุกนะ เดี๋ยวเอาไปบ้างนี่นะเดี๋ยวเอาให้เอาที่นี่นั่นแหละเดี๋ยวเนี่ยใส่ถุงพักให้ครับ
ตำป่า 40 บาท
จ้ะ
แล้วเป็นตำไทยตำปูอย่างนี้แหละครับ
ตำไทยตำปู40 บาทค่ะ
40 บาทหมด
ตำปู30
อ๋อตำปู30
ที่ได้แล้วค่ะ
ใช่ครับ นี่ป่ะ
ร้านนี้ก็ถือว่าขายดีเลยครับ
35 บาท
ออกมาขายกี่โมงครับเนี่ย
ออกตี 5
ตี 5เลย
ตี 5:30ครับ
แล้วกลับบ้านกี่โมง
กลับบ้านบ่ายโมงครับผม
อ๋อขายทั้งวันเลยเนาะ
ขายครึ่งวันครับ
ครับ ที่นี่ก็จะมี ตำกล้วยด้วยนะครับ หาทานยากนะ
ตำกล้วยแซ่บนัวครับผม
ที่ร้านจะเป็นสูตรอีสานแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ให้ลงไปให้ไหวกัน อีกร้อนๆสวยๆอร่อยอร่อย
ปลาดุกนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
35 บาทครับผม
35 บาทนะครับนี่
จ้ะตัวโตๆเลยจ้ะ
ย่างกันแบบน่าทานมากเลยนะสีสัน แล้วไก่ล่ะครับ
ไก่40 บาท35 บาทแล้วแต่น่องเล็กน่องใหญ่ครับผม
ครับนี่แล้วปีกล่ะครับ
อีก30 บาทครับ
ปีก30
ครับผม
นี่นะ แล้วตับล่ะครับ
30 บาทครับผมมันหมดแล้วเหลือแค่นั้นแหละ
ขายดีเนาะ
ครับผมพอได้อยู่
แม่ได้คลิปยังไม่ทัน
แล้วก็จะมี ซุปหน่อไม้นะครับ ซุปหน่อไม้นี่30 บาท
จ้า
แล้วคอหมูย่างล่ะครับ
คอหมูย่างขีดละ40จ้า
110
แล้วก็ สะอาดสะอ้านนะครับที่ร้าน
170 205 บาท205 บาทแล้วก็ปลาดุก
โอ้ตำไม่ได้หยุดเหมือนกันเนาะ
240ครับเนี่ย240 บาท
ขายดีด้วยครับ
ที่จะเอาตำกล้วย
ครับ ที่นี่มีตำอะไรแปลกๆบ้างไหมครับ
มีตำกล้วย
ไม่มีครับมีแต่ตำกล้วยตำไอ้นี่แหละตำมันกุ้งสดตำไอ้นี่แหละครับ ตำปลาดุกไปด้วยเนี่ย
แค่ทุ่งพักตกนี่
เนี่ยตำกล้วย บางร้านเขาก็ไม่ขายนะครับเพราะว่าเขาจะหาวัตถุดิบยากเนาะ
จ้า
ส่วนมากกล้วยที่ใช้จะเป็นกล้วยอะไรครับ
กล้วยตานีค่ะ
นี่นะครับ เป็นร้านส้มตำที่ แท้ๆแน่นอน
แนะนำลูกค้าให้มากินหน่อยเนี่ย
ผมชอบความสะอาดครับร้านนี้ โอ้ปลาร้าหอมมาก พิกัดนะครับอยู่หน้าหมู่บ้านอีสแลนด์เลย สำหรับใครที่อยู่โซนนี้ มา ลิ้มชิมรสกันได้ เมนูหลากหลายครับ แล้วหยุดทุกวันไหนครับเนี่ย
ไอ ไม่ค่อยหยุดหรอกครับ
อ๋อ
แล้วแต่ถ้าเหนื่อยไม่ค่อยหยุด
ครับ โหน่าทานมากตำกล้วยนี่ครับ เท่าไหร่นะครับ
40ค่ะ
40เท่าไหร่นะ45
40จ้ะ
อ๋อ40ครับ
ไก่สวยๆปลาดุกสวยๆ
ได้แล้วค่ะ40 บาทจ้า
ลาบปลาดุกไว้นะ
วันหนึ่งนี่ใช้ปลาดุกกิโลครับเนี่ย
ปลาดุก15 ถึง 20 โลครับ
โอ้ขายดีนะ พอดีมาหาซื้อปลาดุกครับเจอก็ถ่ายให้ FC ได้ชมกันสดๆเลย ฝากกันไว้นะครับ ชื่อร้านอะไรครับผม
ร้าน
ส้มตำซิ่งเมืองโคราชนะ
ครับผม
อันนี้กำลังทำเมนูอะไรครับ
ลาบปลาดุกค่ะ
อ๋อราบปลาดุกเดี๋ยวให้ชมราบปลาดุกนะครับ คลิปโดนใจก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วย
จากกำลังเห็นจะผ่านลาปลาดุกครับ แป๊บนึงครับผม กำลังทำอยู่
ช่วงที่คนลุมๆเลยนี่จะประมาณกี่โมงครับ
2 โมง
หิวข้าว
2:30นี่แหละครับเพราะว่าเขา
เลิกงานเนาะ
ออกกะครับผมเลิกงานมา
มา แอดชอบกับร้านนี้ความสะอาดนี่ถือว่า ได้ใจเลย ลาบปลาดุกเท่าไหร่ครับ
40ค่ะ
40 บาทครับผม
40 บาทนะครับ
ฟักสดๆเลยสับสดๆเลย ข้าวเหนียวป่ะครับ ข้อหมูหนึ่งถุง80 บาทครับผม ขอบคุณครับ ไปที่ทาง ลืมไปว่าเด็กกิน
จ้วงพริกไปเต็มที่เลย
อันนี้จะ ครับผม
ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านครบเครื่องเลยนะครับ เรียกว่ามาที่นี่เมนูอีสานนี่จัดเต็มเลย ขาดแต่ต้มขมต้มแซ่บเด้อ
ครับผม มันรถมันเล็กมันทำไม่ได้ครับ
ครับ
มันไม่มีที่ใส่แล้ว จะทำอยู่
แค่นี้ก็แน่นแล้วนะ
จ้ะ
โอเคนะครับก็ฝากกันไว้นะครับ กับร้าน ส้มตำซิ่งเมืองโคราช พิกัดก็อยู่หน้าหมู่บ้านอีสแลนด์ หน้าร้านทองเลยครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับแม่ค้า